สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะ มาถึงแล้วนะคะทุกคนวันศุกร์สีฟ้าหรือว่าจะวันศุกร์หรรษาคะสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เราก็ชนะทั้งสัปดาห์และเมื่อวานก็ต้องบอกว่ารวยมากนะคะ เราเทรดหน้า sell กันมาตั้งแต่เช้านะคะ แท่ง day ตั้งแต่ไส้ของ day เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ กราฟทองเมื่อเช้านะคะ มาแตะที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะต้องบอกว่าโซนนี้ใกล้แนวรับแล้วนะคะเทรดเดอร์ เพราะราคาแนวรับอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะ ตรงนี้จะใกล้ราคาแนวรับแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้อาจจะต้องมองในส่วนของฝั่ง buy เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ ตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับนะคะ ที่ควรมอง buy นะ ไม่แน่ใจว่า หนึ่ง จะเบรกด้วยแท่งเทียนแล้วหันหัวขึ้น แล้วก็ไปรอ sell ต้านบน สอง จะเอ่อนะคะ จะลงมาก่อนแล้วค่อยดันราคาขึ้น มันจะมีสองอย่างวันนี้ถ้าขึ้นไปก่อนน่ะนะคะ อเมริกาอาจจะตบ sell ลงนะคะ แต่ว่าถ้าลงมาก่อนน่ะ อเมริกาจะพาขึ้นนะ วันนี้นะ ต้องดูดีๆนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ นะคะ เมื่อเช้า เจ็ดโมงจบเป็นลักษณะของแท่งเขียวนะคะ มีแรง buy เข้ามานะคะ และก็ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านนะ ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เนี่ยจะกลายเป็นแนวต้านของวันนี้นะคะไปดูเพราะว่าวันก่อนทำไส้ไว้แล้วก็ทะลุได้ อันนี้เขาเรียกว่ากราฟเป็นเทรนลงนะคะ ต้องบอกแบบนั้นเลย และเดี๋ยวโค้ชแพมจะพาไปดูใน time frame เอช หนึ่ง จะเอายังไงนะคะในส่วนของต้านวันนี้จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งจุดนี้เลย สองก็คือจุดด้านบนนะคะ วันนี้ถ้า sell ก็คือต้อง sell บนอ่ะ เพราะว่ามันใกล้แนวรับนะ sell ก็คือต้อง sell บน ส่วนตรงโซนในนี้ตรงตรงโซนแรกเนี่ย จะลงไม่ลงต้องว่ากันในส่วนของแท่งเทียนต้องให้แท่งเทียนบอก อย่างที่โค้ชแพมบอกว่าวันนี้มันมีสองอย่าง หนึ่ง ถ้ากราฟลงไปก่อนอเมริกาจะซื้อคืน แต่ถ้ากราฟขึ้นมาก่อนอเมริกาอาจจะทุบ เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นแท่ง day ที่มีแรง sell นะคะ ดังนั้นก็หนึ่งถ้าขึ้นมาต้านโซนนี้ก็ต้องมอง sell ไว้นะคะ ก็ต้องมอง sell ไว้ สอง ถ้ามาโซนนี้แล้วก็มีการนะคะ หันหัวลงก็คือนะคะ อันนี้ก็ต้องมอง sell อีก เพราะราคาแนวรับคือราคา หนึ่งเก้า นะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ราคาแนวรับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ถ้าเขาไม่ถึงจะเบรกโดยแท่งเทียนแล้วหันหัวกลับมาฝั่งแนวเอ่อนะคะ ฝั่งแนวต้าน และเช้าวันนี้ก็เริ่มมีแรงกราฟที่มีแรง buy เข้ามานะคะ ตรงนี้นะ มีแรง buy เข้ามา ดังนั้น วี ไอ พี ถ้าเราจะเทรดหน้า sell คือต้องรอ sell บน ถ้าเทรดหน้า sell ต้องรอ sell บน หนึ่งและสองจุดนี้นะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับ โค้ด buy มาได้ไหม ก็ buy buy ได้นะ buy ได้ตรงนี้ก็รอดูถ้าแบบกราฟมันหลุดไปก็อาจจะต้องแก้ สมมติว่าเราตัดสินใจ buy แล้วแล้วกราฟมันหันหัวลง อันนี้ก็คือแบบเวลามันย้อนราคาขึ้นมา อันนี้ก็ต้องฟ้าออก เพราะว่าถือมันเลือกลงอยู่นะคะ ถ้าจะ buy ก็บริหารทุนเพื่อกำไรแล้วกันนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ยังมอง sell อยู่ แต่ว่าให้ sell ที่แนวต้านนะ แนวต้านโซนนี้ แต่ว่าเพราะว่ากราฟอ่ะมันลงไปถึงแนวรับนะคะ ธรรมชาติของกราฟอย่างที่บอกว่าพอหลุดสามเหลี่ยมใช่ไหมหลุดสามเหลี่ยมได้เนี่ยมันจะกดลงแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็จะกดลงไปถึง area แนวรับนะคะแนวรับแล้วก็จะดันราคากลับมานะนะคะ ก็ต้องกลับมาที่ต้านอย่างที่บอกนะคะอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเริ่มมีเขียวๆเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้แผนการเทรดกราฟทองนะคะ แนวต้านก็คือรอ sell นะคะ แนวรับตรงเนี้ยปัจจุบันเนี้ยแน่นอนกราฟตัวนี้เริ่มมีการซื้อเข้ามาแล้วก็นะคะ เพราะว่ามันใกล้แนวรับนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเบรกโดยแท่งเทียนที่ราคา หนึ่งเก้านะคะหนึ่งสองแล้วหันหัวขึ้นมานะคะ หรือว่านะคะจะดันราคาลงไปอีก อย่างที่บอกว่าวันนี้นะ ถ้าเช้าเนี้ยนะคะ ตลาดซื้อคืนมา แล้วมาเจอแนวต้านแล้วค่อยหันหัวลง อันนี้เขาเรียกหน้า sell นะคะ วันนี้นะ เพราะว่าหนึ่งถ้าซื้อขึ้นมาก่อน แล้วอเมริกาเทกลับเหมือนเดิมแสดงว่าลง แต่ว่าถ้าลงไปก่อนนะคะถ้าลงไปก่อนอเมริกาจะนะคะอาจจะซื้อคืนนะคะโอเคไหมคะหนึ่งถ้าขึ้นมาก่อนแล้วตลาดเย็นนะคะอาจจะขาย แต่ว่าถ้าลงไปก่อนนะคะ ก็อาจจะมีการซื้อคืนนะ โอเคนะคะ อัปเดตกราฟทองวางแผนการเทรดเช้านี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนะคะ กับการวิเคราะห์กราฟทอง ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ สัปดาห์นี้ วี ไอ พี ก็บวกบวกและรวยและจุกมากนะคะ ยินดีกับทุกกำไรนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ